สวัสดีค่ะ เอ็กซ่านะคะ กรกฎาประเสริฐพันธ์ค่ะ เป็น คิว เอ Quality Assurance นะคะ หรือ Tester นะคะ ของธนาคารกรุงเทพค่ะ ตอนนี้ดูแลโปรเจกต์ Mobile Banking ค่ะ ในส่วนงานหลักๆนะคะ ที่รับผิดชอบอยู่ก็คือเป็นการตรวจสอบความถูกต้องตาม requirement ที่ได้รับมา แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะ คือตรวจสอบมาตรฐานของ Mobile Banking App ก่อนที่จะปล่อยให้ใช้งานกันนะคะ แล้วก็ที่ได้เรียนรู้มานะคะ ก็คือเราได้เรียนรู้รูปแบบการทำงานแบบ Agile Modeling ค่ะ ซึ่งทางทีมเน้นให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก โดยเฉพาะวิธีการนะคะจะใช้ให้ความสำคัญกับเรื่องของคนแล้วก็การสื่อสารค่ะ โดยจะแบ่งงานเป็นชิ้นเล็กๆ แผนงานก็เป็นแบบสั้นๆ ช่วงสั้นๆ ทำงานกันอย่างรวดเร็ว ส่งมอบงานรวดเร็วอย่างเงี้ยค่ะ ก็ คิว เอ Team Tester นะคะ ที่ธนาคารกรุงเทพอะค่ะ จะมี Work Environment ที่เสมือนจริง ช่วยให้เราอะค่ะ สามารถทดสอบงานแล้วก็ได้เสมือนจริงมากขึ้น เวลาเจอข้อผิดพลาดค่ะ เราก็จะเจอก่อนที่จะปล่อยให้งานออกไปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็ยังมี tool ที่ใช้ในระบบงานนะคะ เพื่อจัดการให้ระบบงานอะง่ายขึ้นด้วย รวมถึงธนาคารกรุงเทพนะคะ ก็ยังมีการจัดอบรมให้ความรู้เรื่องเทคโนโลยี เรื่อง Security แล้วก็นวัตกรรมต่างๆ ทางด้าน ไอ ที ซึ่งก็จะทำให้เราอะค่ะนำมาปรับใช้ได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ บรรยากาศในการทำงานก็คือจะทำงานแบบทีมเวิร์คค่ะ ซึ่งเราจะทำงานกันทั้งโปรเจกต์นะคะ ก็คือร่วมกันดีไซน์ ร่วมกันออกแบบ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราก็จะเห็นเป็นภาพเดียวกันหมดเลย เวลาเจอปัญหาเราก็จะมองเป็นภาพเดียวกัน การแก้ปัญหาก็จะรวดเร็วขึ้นค่ะ ธนาคารกรุงเทพค่ะ เป็นธนาคารที่มั่นคงเลย อันนี้ก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยช่วงแรกๆค่ะ ที่หางานก็คือเราจบ ไอ ที มาค่ะ แต่ว่าเราไม่ชอบ programming เราก็เลยแบบ เอ๊ะ มันมีสายงานที่เราเรียนเรียนมานะว่ามี tester ซึ่งเราสนใจงานธนาคารด้วย ก็เลยลอง search ดูแล้วปรากฏว่าธนาคารกรุงเทพเป็นธนาคารเดียวที่แยกระหว่าง tester กับ Developer อย่างชัดเจน เราก็เลยแบบ เฮ้ย เราจบ ไอ ที แต่เราไม่อยากทำ programming เราก็เลยสมัคร tester เข้ามาตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลยได้ร่วมงานกับธนาคารกรุงเทพจริงๆค่ะ สิ่งที่ประทับใจเลยก็คือชอบการทำงานแบบทีมเวิร์กจริงๆค่ะ ก็คือร่วมด้วยช่วยกันทำงาน ถ้าเจอปัญหาเราก็จะไม่โทษใคร เราก็จะช่วยกันแก้ปัญหา พอผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เราก็ยิ้มร่วมกันนะคะ ที่สำคัญนะคะทำงานที่เนี่ยค่ะ ก็คืออบอุ่นมาก เราได้เพื่อนได้พี่ได้น้องจากที่นี่ค่ะ ทุกคนดูแลกันแบบเพื่อนพี่น้องจริง แล้วก็ดูแลแบบครอบครัวค่ะ สำหรับน้องๆนะคะที่จบมาทางด้าน ไอ ที นะคะ แต่ว่าไม่ชอบงาน programming นะคะ ก็สามารถมาร่วมงานกับ คิว เอ Tester ได้นะคะ ที่ธนาคารกรุงเทพนะคะ เพราะธนาคารกรุงเทพนะคะ เปิดโอกาสให้เราใช้ศักยภาพด้านนี้ และที่สำคัญเราก็ได้ทำในสิ่งที่เราได้เรียนรู้มาด้วยค่ะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับธนาคารกรุงเทพกันค่ะ